อธิบายให้ฟังกันแล้วหลวงพ่อคือโพธิสัตว์ บารมีเต็ม ไม่ใช่เต็ม ปัญญาและศรัทธานะจ๊ะ เต็มวิริยะนะฮะ เยอะไหม ปัญญาองค์ปัจจุบันเนี่ย ท่านสร้างบารมี20 อสงไขยเอา องค์กรศรัทธา สร้างบารมี40 อสงไขยเอา องค์ข้างหน้าวิริยะธิกะสร้างบารมี60-80 อสงไขย ต้องเข้าใจนะ เพราะนั้นบารมี ที่ทิ้งไว้ในโลกนี่ต่างกัน แต่ความรู้ความเป็นพุทธเจ้า เหมือนกัน ทำไม ต่างกันต่างกันตรงมนุษย์ที่เกิดในยุคนั้น มนุษย์ที่เกิดในยุคนี้ปัญญาธิกะ สมัยท่านตรัสรู้อยู่ มนุษย์ยังฆ่ากันอยู่เลย เพราะท่านใช้ปัญญานำ มนุษย์ตามไม่ทำ <laughs> ตอนท่านตรัสรู้ก็ยังฆ่ากันอยู่เลยยังรบกันอยู่เลย จนถึงทุกวันนี้ มนุษย์ก็ยังฆ่ากันเป็นพักๆอยู่เลย นี่คือปัญญาธิกะ มีทั้งดีสุดๆและเลวสุดๆอยู่ตรงกลางๆอารมณ์มนุษย์มีหลากหลายทุกอารมณ์ มนุษย์ เหมือนกัน แต่จิตไม่เหมือนกัน มนุษย์บางคน ตัวเป็นมนุษย์แต่จิตเป็นเทวดา จิตเป็นพรหมจิตเป็นพระอรหันต์ จิตเป็นโพธิสัตว์ จิตเป็นเปรตอสุรกาย <laughs> จิตเป็นยักษ์จิตเป็นสัตว์อะไรเดรัจฉานนี่คือมนุษย์ เวลาท่านออกจากร่างท่านก็ไปตามความรู้สึกที่ท่านสะสม ที่ท่านสะสมนะ ที่จิตท่านบันทึกนั่นแหละ นี่ชัดเจนนะจ๊ะ ชัดเลย